ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นเนื้อหาต่อจากของเดิมกัน ครั้งก่อนนะครับครูให้เราทำแบบฝึกหัดไว้ถึงหน้า ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้เราจะมาเพิ่มหน้า ห้าสิบสอง มา หนึ่ง หน้านะครับ อันนี้นักเรียนจะต้องจดเนื้อหาเข้าไปเอง ถือว่าเป็นบทประยุกต์ของฟังก์ชันนะครับ อ่ะ บทประยุกต์ของฟังก์ชันคืออะไร ก็คือเราจะนำความรู้เรื่องต่างๆที่เราเรียนไปอะครับ มาประยุกต์กันเพิ่มนิดนึงตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูอันแรกกันเลยครับ มาดูอันแรกกันเลย อันแรกคือ ครูให้พิจารณาครับ ครูให้ฟังก์ชันมาทั้งหมด สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ก็คือฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g ครูสั่งให้หามีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันครับ อ่ะ เราก็หาออกมาเนาะ มาหาไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวแรกสุดเราต้องการหา f inverse ถูกไหมครับ มี f มาให้ หา f inverse หาอย่างไรครับ ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ครับ อ่า เราก็จะได้เป็นคู่อันดับ สาม สอง คู่อันดับ ห้า สาม คู่อันดับ เจ็ด สี่ และคู่อันดับ เก้า แปด ครับ ต่อไปครับ เราต้องการ g inverse ในลักษณะเดียวกันครับ จัดการเลยครับ ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x นั่นเองเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับในข้อ สาม ของเราเขาต้องการเอา f inverse มา โอ เอฟ โอเคไหมครับ เอา f inverse มาประกอบกับฟังก์ชัน f โดยการที่เราต้องการ f inverse โอ เอฟ ตรงเนี้ยหมายความว่าให้เริ่มต้นที่ฟังก์ชัน f แล้วก็ไปต่อที่ f inverse ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ของเราก็จะได้เป็น อ่ะ เริ่มต้นที่ฟังก์ชัน f นะครับ ดูตัวหลังก่อน เริ่มต้นที่ f สอง ไป สาม แล้วก็ไปดูต่อที่ f inverse ครับ สาม ไปยังอะไรต่อ สาม กลับมายัง สอง ดังนั้นคู่อันดับคู่แรกครับ จะได้เป็นคู่อันดับ สอง สอง คู่อันดับถัดไปครับ สาม ไปยัง ห้า ห้า เห็นไหมครับ ห้า ที่เป็นตัวเชื่อมมันกลับมายัง สาม จะได้ว่าเป็นคู่อันดับ สาม สาม ถัดไปครับ สี่ ส่งไปยัง เจ็ด อ่า แล้วก็ เจ็ด ของเรามันกลับมายัง สี่ เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เราก็จะได้คู่อันดับถัดไปคือคู่อันดับ สี่ สี่ นั่นเอง คู่อันดับถัดไปครับ แปด ส่งไปยัง เก้า เก้า ของเรากลับมายัง แปด เห็นไหมครับ คู่อันดับสุดท้ายของเราจะเป็นคู่อันดับ แปด แปด สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นว่าค่า x กับค่า y มันจะเป็นตัวเดียวกันเลย เพราะว่า F กับ F inverse F inverse มันเกิดจากการสลับระหว่าง สอง ตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้อ่าเราเริ่มต้นที่ตัวนี้ ส่งมายังตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะกระมันก็จะกลับมาเป็น สอง ตัวเดิมนั่นเองครูพูดงงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองดูนะครับ ลองทำความเข้าใจดูก็คือ ส่งไปปุ๊บ แล้วมันต่อจาก f inverse มันก็ส่งกลับมานะครับ มันเลยได้ตัวเลขเดิม เป็น สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ และ แปด แปด นั่นเอง มาดูต่อไปครับ ต่อไปถ้าเกิดเป็น F O F inverse ทำอย่างไร F O F inverse เริ่มต้นที่ฟังก์ชันอะไรครับ เริ่มต้นที่ f inverse ใช่ไหมครับ f inverse เริ่มด้วย สาม แล้วก็ไปต่อที่ f เนี่ยมันส่งมา สอง เดี๋ยว สอง มันจะส่งกลับมาตัวเดิม ดังนั้นคู่อันดับคู่แรกครับ มันจะได้ สาม สาม เลย คู่ถัดไปครับ มาดูที่ f inverse เป็น ห้า ใช่ปะมันก็จะเป็น ห้า ห้า คู่ถัดไปครับ มันเป็น เจ็ด ดังนั้นเดี๋ยวลองไล่ทำดูได้เลยครับ มันจะกลายเป็น เจ็ด เจ็ด และคู่สุดท้ายครับ ตัวหน้าเป็น เก้า มันจะได้เป็นคู่อันดับ เก้า เก้า นั่นเอง มันจะเป็นลักษณะนี้ นักเรียนลองทำแล้วก็ตรวจเช็คคำตอบได้เลยนะครับอ่ะเมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วเราจะได้ว่าดูตัวนี้นะครับ เราจะได้ว่า f inverse O F กับ f O F inverse เนี้ยสองตัวเนี้ยมันไม่เท่ากันครับ แต่แต่อะไร เราสังเกตสมมุติว่าครูต้องการหา f O F inverse ของเลข สอง เกิดอะไรขึ้นครับ หาของ สอง จะตอบ สอง หาของ สาม ก็จะตอบ สาม หาของ สี่ ก็จะตอบ สี่ หา f O f inverse O F ของ แปด มันก็จะตอบ แปด ครับ ในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดเป็น f O F inverse โอเคไหมครับ ของ สาม มันก็จะตอบ สาม ของ เจ็ด ก็จะตอบ เจ็ด ของ เก้า ก็จะตอบ เก้า แสดงว่าถ้าเราต้องการหา f O F inverse ของ x ใด ๆ โดยปกติแล้วมันจะตอบ x ครับ f inverse O F ก็เช่นเดียวกันของ x ใด ๆ โดยปกติมันก็จะตอบ x ครับ ฟังก์ชันตัวมันเองประกอบกับ inverse ของตัวมันเอง แล้วเราต้องการหาณ x ใด ๆ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ประมาณร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบ มันจะตอบตัวนั้นเลย ก็คือตอบเป็น x เลยแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นครับ อ่ะ ดูยกตัวอย่างเช่นครับ เช่นครูต้องการ f inverse O F ของ สอง โดยปกติแล้วมันจะตอบ สอง เลย ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ inverse ของมัน เนี่ย ประกอบกัน ตัวมันเองกับ inverse ประกอบกันปุ๊บ ต้องการของเลข สอง โดยปกติจะตอบ สอง อ่า อันต่อไปครับ อันนี้โดยปกติก็จะตอบ สอง อันนี้โดยปกติก็จะตอบ สอง เช่นเดียวกัน แต่ครับ แต่ แต่มันมีบางกรณี เช่นอันนี้ครับ มาดูกรณีนี้เนาะ F O F inverse อ่า F O F inverse คืออันไหนครับ นี่คืออันนี้เลย F O F inverse มีโดเมนที่เป็น สอง ไหมครับ ไม่มี ถูกไหมครับ ถ้ามันไม่มีคำตอบนะครับ แบบนี้มันจะตอบว่าไม่มีคำตอบ หรือไม่มีค่านั่นเอง แต่โดยปกติ คือถ้าเกิดมันเป็นฟังก์ชันที่เป็น x y ใดๆอ่ะโดยปกติมันจะตอบลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดอันนี้ไปอ้างอิงมาจากอันนี้ครับ มันจะตอบโดยการไม่มีคำตอบนั่นเอง เพราะอันนี้มันเป็นแบบแจกแจงถูกไหมครับ x มันมีจำกัดตัว มันไม่ได้เป็นจำนวนจริงทั้งหมด เออ มันมีแค่บางตัว ดังนั้น นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องตอบเป็นตัวนี้ทั้งหมด เพราะบางทีโดเมนมันไม่ครอบคลุม มันไม่รองรับ มันก็เลยตอบตัวเลขนี้ไม่ได้นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้มาดูครับ G O G inverse ของ สอง มันตอบ สอง จริงหรือไม่ เริ่มต้นเราต้องไปดูที่ฟังก์ชัน G inverse อ่ะ ก็ดู G inverse ของเรา เห็นไหมครับ มันมี สอง แสดงว่า เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดจับกันมันจะเป็นคู่อันดับ สอง สอง แสดงว่าข้อนี้มันตอบ สอง ได้ หรือไม่เราลองหาดูก็ได้ครับว่า G O G inverse มันมีคู่อันดับ สอง สอง ไหม มีแน่นอนครับ ข้อนี้ ผ่านนะครับ เนี่ยให้คอนเซปต์ของครูอันนี้คือ ครูต้องการให้เรารู้ตรงนี้นั่นเองว่าถ้าฟังก์ชันตัวมันเองเอามาประกอบกับ inverse ของตัวมันเอง เห็นไหมครับ inverse อยู่ข้างหน้าหรือ inverse อยู่ข้างหลังก็ได้ ถ้าเป็นตัวมันเองประกอบกับ inverse ของตัวมันเอง แล้วต้องการณ x ใดๆ ส่วนใหญ่แล้วจะตอบเป็น x ได้เลย ถ้าฟังก์ชันของเราอยู่ในรูปแบบของตัวแปร x ตัวแปร y ทำนองนั้น เช่น fx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง g อ่าอะไรประมาณนี้ครับ เออ แล้วก็ invert กันไป invert กันมา มาประกอบกัน มันจะตอบตัวนั้นเลย อ่ะ ถัดไปนะครับ ใช้โจทย์เดิมนะครับ ใช้โจทย์จากฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g เลย ทีนี้ครับ ครูต้องการ fog อ่ะ นักเรียนลองหาตรงนี้ให้ครูนะครับ อ่ะ ทุกคนลองหาเลยนะครับ หาออกมาแล้วก็เอามาเทียบกันนะครับว่าตรงกันหรือไม่เนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ fog ก็เริ่มต้นที่ฟังก์ชัน g สาม ไปยัง สอง สอง ไปยัง สาม ดังนั้นได้คู่อันดับ สาม สาม หก ไป หนึ่ง หนึ่ง ไม่มี เจ็ด ไป แปด แปด ไป เก้า ดังนั้นได้คู่อันดับ เจ็ด เก้า ศูนย์ ไป ศูนย์ อ่ะ ไม่มีครับ ได้ สอง ตัวนั่นเอง ดังนั้น fog inverse อ่ะ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ fog เราต้องการ fog inverse ก็เอาตัวนี้ครับ มาหา inverse มันก็จะได้เป็นคู่อันดับ สาม สาม คู่อันดับ เก้า เจ็ด นั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยครับ ถัดไปเราต้องการ g inverse of อ่ะ ต้องการ g inverse of ขออภัยครับ g inverse of inverse เริ่มต้นที่ f inverse ก็ สาม ไปยัง สอง สอง ไปยัง สาม ดังนั้นได้คู่อันดับ สาม สาม ห้าไปยังสาม สามไม่มีต่อ เจ็ดไปยังสี่ เก้าไปยังแปด แปดไปยังเจ็ด ดังนั้นได้คู่อันดับ เก้า เจ็ด อ่ะ โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ดูตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ต่อเลย ทีนี้ครับสังเกตจากข้อ ห้า ถึงข้อ แปด นะครับ เราจะสรุปเป็นช้อยๆ ดังนี้ครับ จะเห็นว่ามันมีการเท่ากันเป็นคู่ๆ ดังนี้เนาะ เออ ข้อ หก มันจะเท่ากับข้อ เจ็ด และก็ข้อ ห้า มันจะเท่ากับข้อ แปด โอเคไหมครับ พูดง่ายๆว่าต่อไปนี้ครับ อ่ะ ครูจะหยิบคู่แรกมาก่อนก็คือ ครูมี สมมุติว่าครูมี F O G แล้วก็มี invert อยู่ เราสามารถกระจาย invert เข้าไปได้ครับ ดูนะครับ กระจาย invert เข้าไปปึ๊บปึ๊บ และมันจะเกิดการสลับตำแหน่งกันระหว่าง F กับ G invert จะไปเกาะทั้งคู่เลยนะครับ กลายเป็น G invert O F invert นั่นเอง โอเคไหมครับ กระจายเข้าไปตึมตึม และจากนั้นตำแหน่งสองตัวนี้มันจะสลับที่กันด้วย มันจะได้ออกมาลักษณะนี้ เช่นอีกข้อหนึ่งครับ ข้อ ห้า กับข้อ แปด อ่ะ ครูหยิบข้อ แปด ขึ้นมาก่อนนะครับ เรามี G invert O F invert U ถูกไหมครับ แล้วทั้งหมดถูก invert อีกครั้งหนึ่ง เราสามารถกระจายเข้าไปดูดีนะครับ G invert กลายเป็น G F invert กลายเป็น F และมันถูกสลับตำแหน่งกัน มันก็จะกลายเป็น F O G เฉยๆ มันจะได้สองตัวนี้ครับ อ่ะ ครูยกตัวอย่างเพิ่มให้หนึ่งตัว สมมุติว่าครูมี อ่า G invert O F เฉยๆ ดูนะครับ ทั้งหมด invert เห็นไหมครับ กระจายเข้าไปปุ๊บสลับตำแหน่ง มันจะได้เป็น F invert O G นั่นเอง พอจะเข้าใจไหมครับ หลักการคือ invert เข้ามาเป็นตรงกันข้าม แล้วก็สองตัวนี้สลับตำแหน่งกันนิดนึง เออ มันก็จะได้ลักษณะนี้ ตัวนี้ช่วยอะไรกับเรา สมมุติว่านี่ไงครับ สมมุติว่าโจทย์มันให้มาประหลาดประหลาดแบบนี้ เราสามารถหาเป็น F O G ปกติได้เลย เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเท่ากัน เห็นไหมครับ มันช่วยเราได้ในบางส่วน หรือว่าสมมุติว่าเรามีตัวนี้อยู่ อ่า สมมุติว่าเรามีตัวนี้อยู่ เราหาตัวนี้ไม่ได้ เราขี้เกียจหา F O G เนาะ เราก็มาหาเป็น G invert กับ F invert ออกมา แล้วก็เอามาประกอบกัน ก็นั่นเองครับ มันสามารถหาได้หลากหลายรูปแบบ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันค่อนข้างสำคัญ ครูก็เลยไม่อยากข้ามไปนะครับ เลยเอามาสอนเพิ่มนิดนึง อ่ะ ถัดไปนะครับ ข้อนี้ให้เราลองลงมือทำเองสำหรับข้อ เก้า นะครับ เป็นการบ้านนะครับ อ่ะ ข้อ เก้า คือการบ้านของเรา การบ้านของเราเราทำยังไง ข้อนี้มันมีหลายตัวเนาะ มันมีหลายตัวประกอบก็คือมีทั้ง G inverse ด้วย F inverse ด้วย ดังนั้นเวลาเราทำ อ่ะ เราก็ต้องหาตัว inverse ออกมาด้วยนะครับ F inverse ของ x ส่วนสอง บวกหนึ่งเท่ากับ อ้าว ครูเขียนผิด x ส่วนสองบวกหนึ่งเท่ากับ x โอเคไหมครับ ตัว g inverse ก็จะกลายเป็น g inverse ของ ห้า x ลบสาม เท่ากับ x อ่ะ โอเคครับ ยกตัวอย่างดูนะครับ ยกตัวอย่างครูขอไปข้อสุดท้ายเลย ไม่เอาข้อสุดท้ายให้เราทำเองดีกว่า อ่ะ ครูมายกตัวอย่างข้อสี่ให้ดูหนึ่งข้อนะครับ ครูต้องการ g inverse โอเคไหมครับ g inverse of ครูก็ได้เป็น g inverse ของ f สี่ ก็ทำปกติครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไร g inverse ของ f สี่ เราก็ไปคิดครับว่า f สี่ เป็นเท่าไหร่อ่ะ f สี่ ก็กลายเป็น สี่ส่วนสองได้ สอง ถูกไหมครับ สองบวกหนึ่งเป็น สาม ดังนั้นเราก็ได้เป็น g inverse ของ สาม อ่า g inverse ของ สาม คืออะไร ก็คือตัวเนี้ยเราจะต้องเป็น สาม ถูกไหมครับ ในตัวนี้จะต้องเป็น สาม ดังนั้นตัวนี้มันจะต้องเป็น หก เข้าใจที่ครูพูดไหมครับ อ่า ตัวเนี้ยมันจะต้องได้ หก เอ้ย ขออภัยครับ ตัวเนี้ยมันจะต้องได้ สาม เพราะเราต้องการ g inverse ของ สาม ดังนั้นก็ครูก็มาทดเลขเลย ครูก็บอกว่าครูต้องการ ห้า x ลบสาม เท่ากับ สาม นะ ครูก็เลยได้ ห้า x เป็น หก และก็ x จะต้องเท่ากับ หกส่วนห้า ดังนั้นเราจะต้องแทน x ตัวนี้ด้วย หกส่วนห้า ถูกไหมครับ x ตัวข้างหลังมันก็เลยกลายเป็น หกส่วนห้า ด้วย ดังนั้น g inverse ของ สาม จึงตอบ หกส่วนห้าครับ เป็นอันเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะประยุกต์นิดนึง อ่ะ มันก็จะยากขึ้นกว่าของเก่านิดนึง ลองทำดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ข้อ ห้า ทำไงครับ กระจายเข้าไปนะครับ เนี่ย กระจายเข้าไปก่อน เออ แล้วก็ไปหาเนี่ย เหมือนที่ครูสอนไปตัวนี้ครับ ผ่านนะครับ ถัดไปครับ ข้อสิบ อ่ะ ข้อสิบ ครูต้องสอนครับ เพราะถ้าไม่สอนคิดว่าหลายๆคน ถ้าไม่ได้เรียนพิเศษมาก่อนงงแน่นอนครับ ข้อสิบ พื้นที่ไม่พอด้วยครับ ครูขอยกนะครับ ครูขอยกมันไป ครูขอยกไปหน้าถัดไปนะ อ้าว อืม อะไรของครูวะ แป๊บนะครับ อ่ะ ข้อสิบนะครับ ยกมาตรงนี้แล้ว ทีนี้นะครับ มาดูกันในข้อสิบก่อนเนาะว่าข้อสิบเขาให้เราหาอะไร อ่ะ ครูขอยกตรงนี้ออกมาก่อน อ่ะ ข้อสิบ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการ f inverse O G f O G inverse G inverse O f inverse แสดงว่าเราจะต้องมีตัวนี้ inverse ตัวนี้ inverse ออกมาด้วย อ่ะ ตัวแรกไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ inverse ของเขาคืออะไร มันก็จะเป็น f inverse ของ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ x ถูกไหมครับ หรือใครจะเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เดิม คือมันคือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ถูกไหมครับ ตัว inverse ของเขามันก็จะกลายเป็น อ่า ครูจะเขียนยังไงให้ชัดเจนดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า ตัวเนี้ยคือ f ถูกไหมครับ เราต้องการ f inverse ถ้าเกิดจะทำเสร็จเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น x เท่ากับ สอง เอ็กซ์ สอง วาย ครับ สอง วาย สอง วาย บวก สาม แล้วเราก็ย้ายใหม่ครับ มันก็จะได้ y เท่ากับ x ลบ สาม ส่วน สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้ครูจึงได้ว่า f inverse ของ x เท่ากับ x ลบ สาม ส่วน สอง ใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เออ ใครจะทำแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ครับสำหรับ จี เอ็กซ์ อ่า จี เอ็กซ์ ของเรามันมีถึงสองขา เห็นไหมครับ จี เอ็กซ์ ตรงนี้ มันมีถึงสองขาด้วยกันเนี่ย มันแยกออกมาเป็นสองส่วน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับ จี เอ็กซ์ ของเรา มันจะต้องถูกแยกออกมาเป็นสองส่วนด้วยกัน ดังนี้ อ่า ครูขอโยงมาตรงนี้นะครับ ตัวแรกครับ เดิมของเรามันคืออะไร เดิมของเรามันคือ ตัวเนี้ยครูเปรียบเสมือนมันคือ y โอเคไหมครับ จี เอ็กซ์ คือ y นะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เพราะฉะนั้นครูหา inverse ออกมา อันนี้คือตัว g inverse นะครับ อ่า ครูก็จะได้เป็น x เท่ากับ สอง วาย บวก หนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น x เท่ากับ โทษทีครับ เป็น สาม วาย ครับ สาม วาย บวก หนึ่ง ทันไหมครับ เหมือนสลับตัวเนี้ย y ก็สลับที่กันระหว่าง y กับ x y กับ x มันมีสองเงื่อนไข ครูก็เลยแยกเป็นสองบรรทัดเฉยๆนะครับ จากนั้นเงื่อนไขข้างหลังครับ ในเมื่อตัวเนี้ยมันคือ y แล้ว ตัวนี้มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น y ด้วยครับ เงื่อนไขของเราก็เลยได้เป็นเมื่อ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ข้างล่างก็เป็นเมื่อ y น้อยกว่าศูนย์ อ่ะ ทีนี้ครับครูมาปรับใหม่ อ่ะ ดูนะครับ ครูมาปรับใหม่ ปรับเพื่อให้ตรงเนี้ยมันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ อยู่ในรูป y เท่ากับเนี่ย เช่นอันนี้ครับ เห็นไหมครับ พอปรับใหม่ปุ๊บ แล้วเรามาเปลี่ยนให้เป็น y เท่ากับ y ตัวนี้มันจะเป็น f inverse ของ x ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น y ตัวนี้ก็จะกลายเป็น g inverse ของ x โอเคนะครับ อ่ะ เราก็จะได้เป็น ตัวแรกครับ ครูจะได้มาเป็น y เท่ากับ ย้ายแบบรวบรัดนะครับ x ลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ อ่า ก็กลายเป็น x ลบหนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ตัวหลังครับ อีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็น y เท่ากับ ย้ายครับ ลบหนึ่งส่วนสาม ก็กลายเป็น x ลบหนึ่งส่วนสาม นั่นเอง ทีนี้ครับ เงื่อนไขครูปรับแล้วทำอย่างไร อ่ะ ครูปรับแล้วทำอย่างไร มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ คือเงื่อนไขตรงเนี้ยมันต้องใส่เป็น x อยู่แล้วครับ มันจะมาใส่เป็น y แบบนั้นไม่ได้ แต่ x เป็นอะไรล่ะ มันจะไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องคิดประมาณว่าถ้า y มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ย แทนลงไปปุ๊บ x มันจะเป็นเท่าไหร่ แต่มันมีวิธีการคิดใหม่ครับ กรณีแรกใช่ไหมครับ ครูขอใช้สีน้ำเงินนะครับ กรณีแรกคือเราต้องการอะไรครับ เราต้องการ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ ตัวนี้มันคือ y ดังนั้นเนี่ยครับ ตัวนี้มันก็คือ y ที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราก็หยิบตัวนี้มาคิดครับ ในกรณี x ลบหนึ่งส่วนสอง มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ เพราะฉะนั้น x ลบหนึ่ง มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ย้ายสองขึ้นไปคูณ โอเคไหมครับ ซึ่งเครื่องหมายของอสมการไม่เปลี่ยนคูณศูนย์ได้แล้วได้ศูนย์ ดังนั้น x ของเราจึงต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง เนี่ยครับ ได้แล้วครับ ตัวแรกของเราว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งลักษณะเดียวกัน ในกรณีนี้ กรณีที่สอง เราต้องการให้ค่า y มันน้อยกว่าศูนย์ ถูกไหมครับ อ่ะ y ต้องน้อยกว่าศูนย์ ซึ่ง y กับตัวเนี้ย เห็นไหมครับ มันเท่ากันอยู่ เราก็หยิบตัวนี้มาใช้เลย ต้องน้อยกว่าศูนย์ อ่ะ ครูก็หยิบมานะครับ ครูก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งส่วนสาม ต้องน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้น x ลบหนึ่ง จึงต้องน้อยกว่าศูนย์ น้อยย้ายสามไปคูณ แล้วก็ x น้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เป็น x น้อยกว่าหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการหาตัวที่เป็น อ่า ตัวที่เป็นอะไรนะ inverse ของเขาออกมา ดังนั้นถ้าเขียนให้ชัดเจน ดูนะครับ ครูก็จะได้เป็น g inverse ของ x จะออกมาเป็นสองเงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขแรกครับ ได้เป็น x ลบหนึ่งส่วนสองกับ x ลบหนึ่งส่วนสาม เงื่อนไขของเขาคือ x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งและ x จะต้องน้อยกว่าหนึ่งครับ อ่ะแล้วเราก็มาลงมือทำของเราได้เลย โอเคไหมครับ เรามีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับอ่ะเรามีอะไรบ้าง เรามี fx เรามี f inverse ของ x เรามี gx โอเคนะครับ แล้วเราก็มี g inverse ของ x สิ่งที่ยากยากตรงไหนครับ นี่เลย เนี่ยการหาพวกเนี้ยครับที่ครูกลัวเราจะผิดพลาดเนาะ เพราะว่าการสลับกันตัวนี้อ่าจาก x มันต้องเปลี่ยนเป็น y แล้วเราก็ต้องมาดูเงื่อนไขของ x ใหม่ว่า x ใหม่มันเป็นอะไรเนี่ยครับ ที่จะผิดกันก็ผิดพลาดตรงนี้กันบ่อยๆ อ่ะทีนี้ครับ ตรงนี้ครูทำให้เสร็จแล้ว ตรงนี้ครับไปลองหามานะครับ สามข้อด้วยกัน ตรงนี้ทำเองเป็นการบ้านแล้วกันครับ คาบนี้ก็เป็นบทประยุกต์เพิ่มเติมสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ อ่ะงานไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะทำตรงนี้ส่งให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนจะอัดมาในหน้าเดียวกันจนเรียบร้อย เออเราก็ถ่ายส่งมาในหน้าเดียวกัน หรือว่าหน้าเดียวทำไม่พอจะมาแยกเป็นสองหน้าแบบของครูก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายส่งมาเป็นสองหน้า โอเคนะครับ สวัสดีครับ